ท่านพี่น้องที่เคารพครับก็พบกันรอบค่ำ 11 มกราคม 69 เมื่อเช้าก็ใช้ บนรถ ไปเป็นประธานไปเป็นเฒ่าแก่ ให้กับหลานชาย นู่นแถวมีนบุรีครับ ก็กลับมา แต่พี่น้องครับขณะนี้ การเลือกตั้งก็งวดเข้ามา ทุกวัน วันนี้ก็เป็นการเลือกตั้งนายกอบต. ทั่วประเทศ ประมาณ 5,000 กว่าแห่ง ก็ทราบข่าวว่า มีข่าวการทุจริต ในการ เลือกตั้งมากมาย บ้านเรายังจะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ จะเป็นการเลือกตั้ง ระดับไหนก็ตาม ข่าวคราวการซื้อสิทธิ์ขายเสียงการทุจริตการเลือกตั้ง ยังมีเต็มไปหมด นั่นหมายความว่า การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยบ้านเรา ยังเทายังดำ ตั้งแต่การเริ่มต้น ที่จะเข้ามาสู่ความเป็นนักการเมือง เพื่อที่จะออกกฎหมายเพื่อจะมาทำหน้าที่ในการเป็นฝ่ายบริหาร ใช้จ่ายงบประมาณ นำหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ไปสู่พี่น้องประชาชน ในการบริหารประเทศชาติ ตรงนี้เรายังไม่สามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ ดังนั้นผมเคยพูดหลายครั้ง ว่าถ้าเมื่อไหร่ คนไทย ไปเป็นอะไร ก็จะยังมีเรื่องการทุจริต คอร์รัปชันการมีเรื่องมัวหมอง ในการปฏิบัติหน้าที่ เพราะขบวนการพัฒนาคนบ้านเรา ยัง ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า ได้ปริมาณ ส่วนคุณภาพ ยังไม่ ถึงเกณฑ์ที่ได้มาตรฐาน ได้ความรู้ตามหลักสูตรได้ทักษะในการประกอบอาชีพ แต่ความซื่อสัตย์สุจริต ความเป็นคนดีมีคุณธรรมศีลธรรม คารวธรรมอ่อนน้อมถ่อมตน ตรงนี้ เรายังสอบไม่ผ่าน ผมเรียนตรงๆว่าในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์มาอยู่ในวงการการศึกษามา ตรงนี้เรายังสอบไม่ผ่าน ดังนั้นคนไทยไปเป็นอะไร ที่เกี่ยวข้องกับเวลาปฏิบัติหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตการคอร์รัปชันการเอารัดเอาเปรียบ เป็นคนขี้อิจฉาริษยา หรือ แม้กระทั่งศีลห้าก็ยังไม่สามารถจะรักษาได้ ก็ยังมีจำนวนมาก ดังนั้นเวลาเห็นนักการเมือง พูดออกมานะครับ ยังโป้ปดมดเท็จยังส่อเสียดยังเพ้อเจ้อ ยังพูดเอาดีใส่ตัวชั่วเอาคนอื่น ยังเป็นแบบนี้ตลอด โดยเฉพาะถ้าหากว่าช่วงเป็นฝ่ายค้าน นะก็สามารถด่าได้ตำหนิได้ทุกเรื่อง แต่พอไปเป็นรัฐบาลปุ๊บ ก็ไม่สามารถจะขยับเขยื้อน ดังนั้นผมถึงได้บอกว่า รอบนี้ เป็นรอบนะ เป็นรอบเป็นจุดเริ่มต้น ที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ทุกภาคทุกจังหวัด จะต้องมาตื่นตัว เพื่อจะเลือกนักการเมืองไปทำหน้าที่แทนพวกเราอ่ะ จะไปเป็นฝ่ายรัฐบาลเป็นนายกเป็นรองนายกเป็นคณะรัฐมนตรีหรือเป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายตรวจสอบ เราก็ต้องเลือกให้ดีที่สุด ถ้าเลือกแบบเดิมๆนะอิเลเคคระมีพรรคเล็กพรรคน้อยผสมประสานกันไป ถึงเวลาจัดตั้งรัฐบาลก็เสียงก็ไม่เป็นกอบเป็นกำ ไม่เหมือนปี 44 ไม่เหมือนปี 48 ที่ไทยรักไทยได้เสียงท่วมท้น จะออกนโยบายอะไรออกมาก็สามารถที่จะเดินหน้านะครับเป็นรูปธรรมได้อย่างรวดเร็ว พี่น้องประชาชนก็จะไม่มาทวงเงิน 10,000 ไม่มาทวงนโยบายนั้นนโยบายนี้ เพราะสามารถดำเนินการได้ด้วยความรวดเร็ว นี่คือเขาออกแบบ เพื่อจะให้ พรรคการเมืองเข้มแข็งเพื่อจะให้รัฐบาลมีเสถียรภาพ เหมือนรัฐธรรมนูญปี 40 แต่เมื่อเขามีปฏิวัติ 19 กันยา 49 เขาเมื่อมีการรัฐประหารเนี่ยนะครับ 19 กันยา 49 แล้วก็มีการรัฐประหารอีกรอบหนึ่ง 22 พฤษภา 57 แล้วเขาก็มาร่างกฎเกณฑ์กติกา ที่จะทำให้ พรรคการเมืองไม่เข้มแข็งรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ นักการเมืองไม่สามารถที่จะ ทำงานอย่างเป็นชิ้นเป็นอัน ดังนั้นก็จะล้มลุกคลุกคลาน ระบบการจัดการศึกษาเพื่อจะพัฒนาคนให้มีคุณภาพ ก็ไม่สามารถทำได้ต่อเนื่อง เหมือนผมพูดมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราช 2475 มาเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย จนมาถึง 2569 เข้า 94 ปีครับ มีการยึดอำนาจ 13 ครั้ง มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่ทั้งหมด20 ฉบับนะครับ และยิ่งฉบับล่าสุดปี 60 เนี่ย ยิ่งเห็นข้อบกพร่อง หลายข้อหลายประเด็น ที่จะต้องมีการแก้ไข โดยเฉพาะองค์กรอิสระ วันนี้ก็มีการพูด ว่าองค์กรอิสระมีอิสระในการทำงานจริงหรือไม่ ใครสามารถเข้าไปครอบงำองค์กรอิสระ ให้ตัดสินไปทางซ้ายให้ตัดสินไปทางขวา แล้วบางองค์กรอิสระนั้น ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประเทศ จะเป็นไปในทางดีทางไม่ดีทำได้หมดเลยนะครับ อย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญ อย่างเช่นกกต. หรือแม้กระทั่งปปช. เรื่องการทุจริตเรื่องการคอร์รัปชัน ถ้าหากว่า เป็นฝ่ายของตัวเอง นะก็แช่นะอืด แต่ถ้าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตัดสิน ผลออกมา เป็นลบกับอีกฝ่ายตรงกันข้าม ดังนั้นความไม่สุจริตเนี่ยเกิดขึ้นได้หมด ถ้าหากว่ากติกาในบ้านเมืองของเราอะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้น แล้วยิ่งเรามีคำพูดว่าการพัฒนาคนยังไม่ได้มาตรฐาน นะคนไม่ได้มาตรฐานคนดียังไม่เพียงพอ ดังนั้นเวลาไปมีรัฐบาลไปมีนักการเมือง คนเหล่านี้ที่จะใช้หลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี Good Governance ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นหลักคุณธรรมนิติธรรมหลักความโปร่งใสหลักความรับผิดชอบ หลักความคุ้มค่า หลักการมีส่วนร่วม เราก็ไม่เห็นใครทำเป็นชิ้นเป็นอัน ดังนั้นทุกวันนี้ก็เลยมีลักษณะแค่ ประคับประคองให้ผ่านนะครับ เราก็เลยมาบอกว่าถ้างั้น เอาอย่างนี้ ถ้าแคนดิเดตที่เราเห็น ถึงแม้ว่านิด้าโพลจะออกมา ว่าอาจารย์เชนติดอยู่ลำดับที่เท่าไหร่เราก็ไม่ต้องไปสนใจ ให้เรามั่นใจว่าเมื่อเราเอา ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์เนี่ย ไปเทียบกับแคนดิเดตนายกของทั้งทุกภาค เราเหนือกว่าทุกอย่าง อย่างท่านที่แสดงความเห็นเข้ามานะครับทุกวันนี้นะ เวลาพออ่านมาแล้วเนี่ยนะครับ เห็นตรงกันหมดเลยอ่ะ อย่าง เมื่อเช้ารู้ว่า ในคลิปไหนนะครับบอกว่า สุภาพสุขุม <laughs> สุภาพสุขุมลุ่มลึกนอบน้อม มีวิสัยทัศน์กว้างไกล รอบรู้รอบคอบคิดเชิงบวก โอ้โหพรรณนา character สรรพคุณ ในสิ่งที่ท่านมองเห็น ในสิ่งที่ท่านสัมผัสได้ กับตัวตนของดร.เชนอาจารย์เชนนี่นะครับ เห็นไม่แตกต่างกันครับ และยิ่งตอนนี้ พอ มีเสียงตอบรับกระแส ความนิยมพุ่งไม่หยุด เดี๋ยวจะมีกระบวนการปั่นกระแส ของพรรคการเมืองบางพรรค จะมีวิธีการทุกอย่างนะครับถ้าพี่น้องคอยดู ยิ่งใกล้วันเลือกตั้ง ตอนนี้ก็พยายามปั่นเอาโพลนี่มาปั่น ว่าจริงๆนี้ คือพรรคนี้นะนำไม่ใช่พรรคนี้นะ แล้วพอไปดูแม้กระทั่งการหาเสียง พรรคการเมืองอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยพรรคประชาชน แต่ละพรรค ที่จะมีนโยบายเป็นชิ้นเป็นอัน ที่พี่น้องประชาชนเห็นว่ามีความชัดเจน ยังไม่มีพรรคการเมืองพรรคไหนที่จะทำได้เหมือนกับพรรคเพื่อไทยครับ แคนดิเดต3คนเนี่ยเปิดหน้ากันหมด ทุกวันนี้อย่างพรรคประชาชนต้องเอาธนาธรมาช่วย อย่างวันนี้ไปดีเบต ที่ตะวันออกนะครับ มีหัวหน้าจุลพันธ์พรรคใหญ่นี่ไปอยู่คนเดียวครับ พรรคภูมิใจไทยเอาเอกนัฏ พรรคโอกาสใหม่ก็จตุพรเป็นหัวหน้าพรรคเป็นพรรคเล็ก หรือแม้กระทั่งสุชัชวีไทยก้าวใหม่เป็นหัวหน้าพรรคก็เป็นพรรคเล็ก ส่วนพรรคใหญ่อย่างพรรคประชาชนอย่างภูมิใจไทยเนี่ยเอาตัวแทนไป ยิ่งพรรคประชาชนเอาธนาธรไปอ่ะธนาธรเป็นใครแหละครับถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้ง เป็นผู้ช่วยหาเสียง และเวลาพูดหาเสียงไปเนี่ย อาจจะฟังดูดีแค่ไหนก็ตามอ่ะ แต่เวลาคนซึ่งรับผิดชอบในการจะเป็นรัฐบาลในการจะเป็นบริหารคือเท้ง คือณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ นี่กลายเป็นว่าเล่นกันแบบนี้แล้วนะครับ ดังนั้นพวกจัดดีเบตก็ต้องดูอ่ะ ให้สมน้ำสมเนื้อนี่หัวหน้าพรรคใหญ่ นี่สามารถที่จะตัดสินใจได้เวลาเป็นรัฐบาล เวลาที่จะหาเสียงต่อสาธารณชน แล้วก็รับปากรับคำ แต่นี่ภูมิใจไทยเอาเอกนัฏไปเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชนเอาธนาธรไปผู้ช่วยหาเสียง ถูกตัดสิทธิทางการเมืองมาแล้ว แล้วกลายเป็นว่าเล่นอะไรกันนะครับเล่นปลาหี่อะไรกันน่ะ แม้กระทั่งการจัดดีเบต เดี๋ยวผมจะคอยดูพรุ่งนี้ที่ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ จะมีพรรคการเมืองใหญ่3พรรค ดำเนินการโดยคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา มีพรรคเพื่อไทยศาสตราจารย์ดร.ยศชนัน มีพรรคประชาชนเท้งณัฐพงษ์และก็ภูมิใจไทย เห็นบอกว่านายหนูอนุทิน3คน นะหัวหน้าพรรคซึ่ง คล้ายๆว่า ดูแล้วว่าเชื่อเฉือนกันอยู่ในขณะนี้ ดังนั้นผมจะได้บอกว่าแต่ละพรรค มีปัญหามีตำหนิมากสุด แล้วมีอยู่คนหนึ่งบอกว่ารอบนี้จะเลือกหนูอนุทิน เพราะอะไรนะครับเพราะสะบัดหลุดหลานอังเคิล เด็ดจะตัดสินใจเด็ดเดียว ก็มีบางท่านเข้าไป นะฮะไปไม่เห็นด้วยนะครับ ว่าคุณเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยอ่ะ เขาจะปราบสแกมเมอร์เขาจะปราบคอลเซ็นเตอร์ คุณก็ยึกยักยึกยัก ผลงานอะไรออกมาเนี่ย คุณสั่งคุณแล้วก็สั่งแล้วก็ทำยากเหลือเกินน่ะ นั้นเขาก็บอกว่าถ้างั้น กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาขอรับผิดชอบ คุณไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขเอาไหมพอไม่เอาก็ออกไป ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอังคงอังเคิลเลยครับ ถ้าแล้วจะมาบอกว่าขายชาติเนี่ยโอ้ น่าจะเบลสักทีหนึ่ง นะขายตรงไหน <laughs> ได้ราคากี่บาท มีจะได้ที่คืนนะครับถึง11จุดได้ และเวลานายกอุ๊งอิ๊งพูดถึงเนี่ยเรื่องสันติภาพ เรื่องที่จะทำยังไงจะให้พี่น้องประชาชนเกิดความสูญเสียน้อยที่สุด ทั้งบาดเจ็บนะล้มตายหรือแม้กระทั่งเดือดร้อนในการที่จะอพยพ ปัจจุบันนี้ยังไม่เข้าที่เข้าทางเลยครับ พวกเราอยู่จังหวัดไกลๆเนี่ย ก็ดูสบายดีครับ พี่น้อง 7-8 จังหวัดอ่ะ ทุกวันนี้การทำมาหากินเนี่ยยังฝืดเคือง ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอีกเมื่อไหร่เห็นไหมครับ บอกว่าสิ้นสภาพบอกว่ายอมเนี่ย แล้วเป็นไงครับสามารถที่จะพูด และก็สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนได้หรือไม่ หรือว่าเป็นเพียงฉากหนึ่ง ที่จะแสดงเห็นว่าตัดสินใจเด็ดขาดเอาจริงเอาจัง ทั้งที่อาจจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง เกี่ยวกับเรื่อง ผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่ตรงนั้น อย่างที่คนที่เขามีการพูดถึง ก็เป็นได้หมด แต่ถ้าเรามามองดูเรื่องของความ ที่บอกว่าในบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลาย ที่มีตำหนิน้อยที่สุดเนี่ย ผมก็มั่นใจว่าเป็นพรรคเพื่อไทยครับ มีตำหนิน้อยสุดถ้าไปเทียบกับจะเป็นภูมิใจไทย ทุกวันนี้ ที่ดินเขากระโดง ก็แช่นิ่ง การหัวสว ไม่ขยับเขยื้อนไปไหน การปราบสแกมเมอร์ หรือแม้กระทั่งการย้ายข้าราชการที่ถือว่า มากสุดในเวลานี้ ก็ทำได้หมด แล้วก็โดยเฉพาะที่มีคนกล่าวบอกว่าโอ้ เพราะว่าเชื่อมั่นว่าเป็นรัฐบาลเส้นใหญ่ ทำอะไรได้หมด ดังนั้นผมถึงได้บอกว่าขณะนี้นะครับ องค์กรอิสระที่อยู่ภายใต้พรรคการเมืองพรรคนี้ น่ากลัวมาก ที่จะกินรวบประเทศ ดังนั้นถ้าพี่น้องประชาชนไม่ตื่นตัวนะครับในรอบนี้ ที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ ต้องเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ต้องทิ้งห่าง เอาแค่พรรคเล็กๆมาร่วม สุดท้ายให้เกิน300 300ขึ้นไปเนี่ย พรรค ภูมิใจไทยก็ดีพรรคประชาชนก็ดี รวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์ด้วย ก็3พรรคนี้ก็ไปเป็นฝ่ายค้าน ถ้าไม่เป็นอย่างนี้นะครับไม่มีทางเลยครับ เพราะผมเองนะครับและพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ก็ยังไม่ไว้ใจธนาธร ยังไม่ไว้ใจพรรค ประชาชน พูดอย่างแล้วก็ไปทำอีกอย่าง ดูว่าเหมือนมีอุดมการณ์ทางการเมืองสูง มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการ ทำงาน แต่ไม่รู้ว่าซ่อนเร้นไม่รู้ว่ามีอะไรสลับซับซ้อน แม้กระทั่งคดีของ 112 ของ 44 สส ที่ปปช.รับผิดชอบอยู่ ขณะนี้ก็ยังไม่ขยับเลยว่า ผิดถูกยังไง ซึ่งตรงนี้ก็เป็น ข้อครหาอยู่ ว่าที่พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยไปทำ MOA กันเกิดขึ้นนั้น มีเรื่องเดียวหรือคือเรื่องรัฐธรรมนูญอย่างเดียวหรือว่ามีข้อตกลงสำคัญที่จะอาศัยบารมีของหนูอนุทินของภูมิใจไทย เพื่อจะให้ผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ เพราะเราสงสัยตั้งแต่คำพูดของธนาธรน่ะ ที่ไปแบกเรื่องที่ดินเขากระโดงครับ ไม่น่าเชื่อ แล้วการตรวจสอบที่ดินเขากระโดงก็ดีการตรวจสอบหัวสวก็ดี แทบจะไม่ขยับเขยื้อนเลยจากพรรคประชาชนน่ะ ซึ่งถือว่าทั้งสองเรื่องนี้อันตรายมาก การที่จะไปฮุบที่หลวงโกงที่หลวงเนี่ยอันตรายมาก ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปป่านนี้ก็ถูกจับติดคุก หรือแม้กระทั่งการหัวสว ถ้าเป็นพรรคการเมืองบางพรรคป่านนี้ก็ถูกยุบพรรค ขบวนการฉ้อฉลทุกอย่างหมดเลยครับ แล้วก็มีหลักฐานชัดเจน ทุกวันนี้ทั้ง DSI ทั้งกกต.ก็ไม่ได้มีข่าวคราวอะไรขยับอะไรออกมาเลยอ่ะ นี่ก็เลยเป็นที่สงสัยว่า เบื้องหน้ากับเบื้องหลัง ของพรรคประชาชนเนี่ย ที่ทำงานทางการเมืองตรงนี้เนี่ย ตรงไปตรงมาหรือไม่ หรือว่ามีอะไรแอบแฝงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปฟังคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เขาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ก็เป็นเหตุเป็นผล ผมเองก็บอกว่า เหตุผลที่คุณ ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ วิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมานั้น ก็เป็นเหตุผลที่น่ารับฟัง ผมถึงได้บอกว่าธนาธรพรรคประชาชนเนี่ย ผมยังไม่ไว้ใจ ส่วนหนูอนุทินภูมิใจไทยนั้น ผมถือว่าทำลายระบบทางการเมือง มีสส วิ่งเข้าหา แล้วคิดว่าจะใช้ขบวนการอะไรล่ะครับ ที่จะชนะการเลือกตั้งให้ได้มาเป็นอันดับหนึ่ง ทางที่ต้นทุนตัวเอง มีสสมีอดีตสสอยู่69คน70คนเท่านั้น และจะหวังว่าให้ได้180ให้ได้150ก็คือเอาจาก อดีตสสจากพรรคอื่น แล้วระบบพรรคการเมืองเราอะครับ คุณธรรมจริยธรรมของนักการเมืองอะ จะมีเหลือได้ยังไงครับ ดังนั้นนาทีนี้ สุภาพสุขุมรอบคอบมีวิสัยทัศน์เหมาะที่สุด ก็ยังเป็นศาสตราจารย์ดร.ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ดังนั้นให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ระวังการปั่นนะ แล้วก็นิด้าโพลออกมาแล้วซึ่งผมก็ปรามาสมาโดยตลอด ว่าผมไม่เชื่อนิด้าโพล ผมไม่เชื่อเลยนะครับ ใครจะบอกว่าทำนายแม่นอย่างนู้นอย่างนี้ผมไม่เชื่อ ผมว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลัง ผมไม่ความเชื่อถือ ผมยังมั่นใจว่า8 กุมภาพันธ์ บัตรสีชมพูนั้น จะได้คะแนนบัญชีรายชื่อมากกว่าเดิม แล้วก็บัตรสีเขียว พรรคเพื่อไทยจะได้สสเขต มากกว่าเดิม จะ เอาคืนจากเชียงใหม่เชียงราย นะครับที่เคยเสียพื้นที่ให้กับพรรคประชาชนจะได้กลับคืนมา อีสาน ที่คิดว่า พรรคภูมิใจไทยจะมายั่งพื้นที่ใกล้เคียงกันผมว่าไม่มีทาง ผมมั่นใจว่าภาคอีสานสส133ที่นั่ง จะได้ไม่ต่ำกว่า120ที่นั่ง แล้วทางเหนือเหมือนกัน ไม่เชื่อคอยดูนะครับ ดังนั้นให้พี่น้องติดตามอย่างใกล้ชิด ผมขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้ร่วมแสดงความเห็นเข้ามา แล้วอย่าลืมนะครับ แชร์ออกไปให้มากๆให้ได้เห็นว่าแนวความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อย ที่อยากเห็น บ้านเมืองเปลี่ยนแปลง โดยดร.เชน มาเชนประเทศไทย นะครับให้ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองการปกครอง การศึกษา ความมั่นคง จะดีขึ้นทุกเรื่อง ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ทำให้พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ ทำให้ดร.เชนเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่33ของประเทศไทยในรอบนี้ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมพรุ่งนี้รอบเช้าก็พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ